ธรรมดาครับผมแล้วเล่นดีก็อวยครับแล้วเล่นไม่ดีก็ว่าครับตามฟุตบอลครับผม สวัสดีครับผมโจ้แจ๋วสุวิทย์ ไปพรมราช สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ม หนึ่งครับประมาณสิบสามปีครับผมตอนนั้นเริ่มเล่นฟุตซอลก่อนครับถึงม สี่ครับแล้วก็ได้ไปเข้าชมรมฟุตบอลของอำเภอวาปีปทุมครับผมก็เลย ได้ รู้จักกับฟุตบอล ตอนนั้นได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก กับสโมสรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ครับประมาณอายุยี่สิบปีครับผม เซ็นสัญญากับสโมสรหนองบัวพิชยะตอนนั้นอยู่ในศึกไทยลีกสองครับผมย้ายไป สโมสรโคปูนวอริเออร์ครับผมในศึกไทยลีกสามครับแล้วก็อยู่กับสโมสรขอนแก่นในศึกไทยลีกสามแล้วก็เลื่อนชั้นมาไทยลีกหนึ่งครับผม อยู่ไทยลีกหนึ่งกับขอนแก่นได้เลกแรกครับแล้วก็สโมสรขอนแก่นก็ปล่อยยืมตัวให้กับสโมสร ลำพูนวอริเออร์ครับในศึกไทยลีกสองปีที่ผ่านมา ดิวนี้ก็ ไม่ได้คุยกันนานครับผมคุยกันไม่ถึงสองวันครับผมผมก็เชื่อว่าเชื่อมั่นในสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับมีเป้าหมายชัดเจนนะครับที่จะ เลื่อนชั้นสู่ไทยกลับมาไทยลีกหนึ่งได้ครับ ส่วนมากผมว่าก็ดีนะครับผมแฟนคลับเยอะก็ให้กำลังใจครับผมคอย support ตลอดครับผมก็ธรรมดาครับผมแล้วเล่นดีก็อวยครับแล้วเล่นไม่ดีก็ว่าครับตามฟุตบอลครับผมก็ ไม่ได้ซีเรียสครับผม ตอนแรกชื่อแม่ตั้งให้เนี่ยโจ้เลยครับผมมาเปลี่ยนโจ้แจ๋วนี่ประมาณอายุประมาณสิบเก้าปีครับผมตอนนั้นอยู่สโมสรหนองบัวพิชยะครับผม น่าจะเป็นรุ่นน้องน้องสุดในทีมครับผมน่าจะมี character หรือว่าเป็นสไตล์ของเราครับมึนๆดื้อๆกับพวกรุ่นพี่หน่อยครับพวกรุ่นพี่ในสโมสรหนองบัวก็ได้เรียกคำว่าโจ้แจ๋ว แฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับปีนี้ก็ช่วยเชียร์และให้กำลังใจนักเตะของเราทุกคนนะครับให้ ไปถึงเป้าหมายไทยลีกหนึ่งให้ได้ครับผม